สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาเพาะเมล็ดแมงลักให้ดู การเพาะเมล็ดแมงลักเพาะง่ายๆค่ะ เพาะไม่ยาก เพียงแต่ว่าเราปรุงดินให้ มีธาตุอาหารครบถ้วน เมล็ดแมงลักก็จะ งอกแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี เดี๋ยวเราไปเตรียมกระถางเตรียมดินกันนะคะ นี่ก็จะเป็นกระถางสิบนิ้วค่ะ เป็นกระถางเก่า แม่มะลิซ้อนเอากระถางเก่ามาเพาะนะคะ รูเยอะมาก กระถางถ้ารูเยอะอย่างนี้ เราก็ต้องมีที่รองก้นกระถาง แม่มะลิซ้อนจะใช้ใบไม้สดรองก้นกระถาง จะใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางก็ได้ แล้วแต่สะดวก แม่มะลิซ้อนมีใบไม้สดอยู่ในบริเวณบ้านเยอะมาก มีทั้งใบยอ ชยาคะน้าเม็กซิกัน แล้วก็ใบแปะตำปึง แล้วก็ใส่ดิน ดินที่แม่มะลิซ้อนใช้เพาะนี้ก็จะเป็น ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน แล้วก็ใส่มะพร้าวสับไปหน่อยหนึ่ง มะพร้าวสับถ้าไม่มี ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ดินที่เป็นก้อนใหญ่ๆนั้นจะเป็นปุ๋ยหมัก จากเศษอาหาร ซึ่ง แม่มะลิซ้อนใส่ดินก้อนใหญ่ๆไปในถัง ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารเลย ก็ทำให้ ดินก็ยังเป็นก้อนโตๆอยู่ ก็เอาไว้ด้านข้างหรือว่า เอารองก้นกระถางก็ได้ ดินที่เป็นก้อนโตๆนะคะ ก็ใส่ดินให้เต็มกระถาง เพราะว่า อีกประมาณ สองสาม อาทิตย์ ดินก็จะยุบตัว เพราะว่าแม่มะลิซ้อน นำใบไม้สดรองก้นกระถางประมาณ หนึ่งในสามของกระถาง ก็จะยุบตัวลงใน ประมาณ สองสัปดาห์ข้างหน้า ดินเพาะต้นกล้าเมล็ดแมงลักไม่จำเป็นต้องร่อนดินก่อนนะคะ ก็ใช้ดินที่ปรุงแล้วเพาะเลย นี่ก็จะเป็นเมล็ดแมงลักที่แม่มะลิซ้อนเก็บมา ไม่เอาเปลือกไม่กระเทาะเปลือกออกนะคะ ก็จะมีกิ่งเมล็ดแมงลักร่วมด้วย ก็ใส่ไป ด้วยกันเลยเพื่อให้เป็นปุ๋ย แล้วก็เกลี่ยให้เต็มปากกระถาง หลังจากนั้นก็นำดินที่เราปรุง เมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ มาใส่โรยหน้า ก็ให้โรยหน้าสูงประมาณ ครึ่งเซนติเมตร ก็จะทำให้ เมล็ดแมงลักงอกเร็วยิ่งขึ้น เมล็ดแมงลัก จะงอกได้ดีช่วงฤดูร้อน แล้วก็จะเจริญเติบโตได้ดี ช่วงฤดูฝน เมล็ดแมงลัก ต้นแมงลักชอบฝนมาก นะคะ แล้วก็ใช้บัวรดน้ำรดไปเลย หลังจากเพาะแล้วนะคะ ก็ตามสะดวกเลยค่ะ จะวางไว้ในร่มลำไรก่อนก็ได้ หรือว่าจะ วางไว้กลางแจ้งก็ได้ เมล็ดแมงลัก ต้นแมงลักเป็นสมุนไพรไทย ซึ่งปลูกง่ายไม่ยุ่งยาก แม่มะลิซ้อนถึงบอกว่า นำไว้ กลางแจ้งก็ได้ ผ่านไป หนึ่งสัปดาห์ ประมาณ หกถึงเจ็ด วัน ก็มาดูเมล็ดแมงลัก เห็นไหมคะงอกแล้ว มีเมล็ดผักบุ้งนางอกแซมด้วยเห็นไหมคะ ใบแฉกๆเป็นสี่ใบ นี่เป็นเมล็ดแมงลักงอกแล้ว ขนาดผ่านไปแค่ หนึ่งสัปดาห์ ดินยุบตัวลงเร็วมากนะคะ ยุบตัวลงก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวแมงลักโตขึ้นอีกหน่อย ต้นกล้าแมงลักโตขึ้นอีกหน่อย แม่มะลิซ้อนก็จะเติมดินลงไป ตอนนี้ก็ หนึ่งสัปดาห์งอกแล้วเมล็ดแมงลัก เราก็รดน้ำทุกวัน ผ่านไปประมาณอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ
เมล็ดแมงลักก็โตแล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงกับ พอที่จะย้ายต้นกล้า แม่มะลิซ้อนก็จะรออีกประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะคะ จะย้ายต้นกล้า รู้สึกว่าดินจะยุบลง ดินจะยุบลง เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนยกลงข้างล่าง แม่มะลิซ้อนวางไว้บนชั้นวางผักค่ะ เดี๋ยวยกลงข้างล่างเอาป้ายออกก่อน แล้วก็จะเติมดิน ดินที่เติมก็เป็นดินที่แม่มะลิซ้อนปรุงในตอนเพาะต้นกล้านั่นแหละค่ะ ก็ค่อยๆเติมดินลงไปนะคะ ก็จะมี ต้นที่เล็กๆอยู่ ก็ค่อยๆเติมลงไป อันนี้ต้นกระถินถอนออกเลย ไม่ใช้ เพราะกระถินที่บ้านแม่มะลิซ้อนมีสองสามต้นแล้วนะคะ ก็พอได้กินอยู่กระถิน อ่า อันนี้ก็ เดี๋ยวค่อยๆ เอาดินแทรกลงไปนะคะ ถ้าต้นกล้าเล็กๆที่อยู่ด้านในก็ต้นเล็กๆ ถ้าอยู่ด้านในไม่โดนแดดก็ต้นเล็กนะคะ ด้านนอกก็ค่อนข้างต้นใหญ่ ก็จะค่อยๆเติมไม่ให้ทับต้นกล้านะคะ ค่อยๆเติมลงไป ให้โดนเฉพาะโคนโคนต้นไม่ให้โดนยอดของ ต้นกล้าแมงลักนะคะ หอมค่ะ เนี่ยพอแม่มะลิซ้อนจับ ใบเขากลิ่นเขาจะจะโชยออกมา เพราะว่า ใบแมงลักนี้จะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ กลิ่นหอมมากเลย หอมชื่นใจนะคะ ก็ใส่ดินลงไปให้ ถึงโคนต้นเลยค่ะ เดี๋ยวใส่ลงไปสักรอบหนึ่งนะคะ ถ้าอีกหนึ่งสัปดาห์ ดินยุบอีกแม่มะลิซ้อนก็จะเติมดินลงไปอีก แล้วก็จะ นำต้นกล้าต้นโตๆย้ายไปไว้ที่กระถางอื่นนะคะ แยกปลูกสักสามกระถาง ก็ให้อยู่ด้วยกันสักหกเจ็ดต้นก็ได้กระถางหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรเพราะว่าเราปลูกกินใบ แม่มะลิซ้อนก็จะใส่ดินนะคะ ใส่ดินลงไปเรื่อยๆ ด้านข้างนี้จะใส่เยอะสุด เพราะว่าไม่มีต้นกล้า ด้านข้างไม่มีต้นกล้า ต้นกล้าจะอยู่ตรงกลาง ค่อยๆใส่ลงไป ดินนี้จะยุบนะคะ เพราะว่า แม่มะลิซ้อนตอนเพาะต้นกล้า ใช้ใบไม้สดรองก้นกระถาง ไม่ว่าจะเป็นใบไม้สดหรือใบไม้แห้งนะคะ เมื่อผ่านไปประมาณ สองสาม สัปดาห์ ใบไม้ก็จะยุบตัวลง แล้วก็จะทำให้ ต้นกล้ายุบตัวลงด้วย เราก็ต้องเติมดินหน่อย ดินยุบตัวลงนะคะ ก็รดน้ำ ก็เหลือขอบไว้ประมาณสองนิ้ว เติมดินเหลือขอบไว้ประมาณสองนิ้ว ก็รดน้ำ เดี๋ยวอีกหนึ่งสัปดาห์แม่มะลิซ้อนก็จะมา ย้ายต้นกล้าให้ดู เดี๋ยว แม่มะลิซ้อนก็จะนำขึ้นไปวางไว้บนชั้นวางผักนะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อน มาเพาะต้นกล้า มาเพาะเมล็ด ของแมงลักให้ดู แล้วก็มาดู วิธีบำรุงรักษาวิธีเติมดินนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่มะลิซ้อนจะ บอกวิธีย้ายต้นกล้าว่าย้ายอย่างไร ก็ย้ายเหมือนผักชนิดอื่นนั่นแหละค่ะ ย้ายเหมือนผักกาดผักกวางตุ้งผักคะน้าย้ายเหมือนกันเลย วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ